สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ วันนี้คลิปนี้เราจะพามารีวิวเวฟ125 2025 กันนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไป ไม่ใช่เพิ่งหรอก เปิดตัวมาจะเป็นเดือนแล้วแหละนะคะ ยอดขายเป็นยังไงก็โอเคค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ 2 รุ่นด้วยกันนะที่ออกมาใหม่นะคะก็รุ่นเดียวเนี่ยนี่ตัวเดิมกับตัวใหม่นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ล้อแม็ก 5 ก้านเหมือนเดิมนะคะ นี่ที่เปลี่ยนก็คือนี่เลยนะคะสีขาวตัวเดิม ด้านหน้าฝาครอบจะเป็นสีดำ สีขาวตัวใหม่ ขาวควันบุหรี่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ความแตกต่างไฟหน้า LED เหมือนเดิมค่ะ แต่สีเปลี่ยนนะ สีขาวตัวเดิม นี่สีขาวตัวเดิม กุญแจธรรมดาค่ะ ตัวเดิมก็จะเป็นธรรมดานะคะ ส่วนตัวใหม่ก็จะเป็นกุญแจนะคะ ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ อันนี้เขาจะเพิ่มตัวนี้มาเลยนะคะ ที่แขน อเนกประสงค์มีเตาแก๊สน้อยก็คือนะคะที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีนี่นะคะเป็นกุญแจนะล็อกนะคะ แล้วก็คำเตือนก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ อ่านด้วยนะเนี่ย คำเตือนในการขับขี่รถนะคะ ทั้ง2คันเลยนะคะ ทั้ง2รุ่นเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ มีเปลี่ยนอยู่นะคะ เปรียบเทียบสีเปลี่ยนค่ะ เป็นสีขาว สีขาวที่เป็นขาวควันบุหรี่นะคะ แล้วก็ ต่อมา ก็จะเป็นไฟท้ายค่ะ ไฟท้าย LED เนี่ยเหมือนเดิมไหมเนี่ยค่ะ ก็สวยอยู่นะ แต่ที่เปลี่ยนอีกก็คือบังโคลนนะคะ บังโคลนหลังค่ะ ตัวใหม่ จะเพิ่มเจ้าตัว ทับทิมสะท้อนแสงมา ตัวเดิมจะไม่มีนะคะ ตัวใหม่เนี่ยชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่เลยนะ จะเพิ่มทับทิมสะท้อนแสง เข้ามาที่บังโคลนท้าย เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะเนี่ยค่ะส่องแสงหรือว่าสะท้อนแสงในการขับขี่เวลากลางคืนนะคะ โลโก้ค่ะ ตัวเดิมจะเป็นเวฟนี่เห็นไหมเวฟ125i นะคะ แต่เป็นตัวใหม่โลโก้ก็จะเป็นเวฟ125 เขาถึงเรียก Air New Wave 125 นะคะ ส่วนสนใจนะคะที่จะตัดสินใจนะคะว่าอยากจะได้รุ่นไหนนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ 043511313 0840304452 ปรีชาพานิชทุกสาขานะคะ ทุกคนฟรีดาว ไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ สัญญาอนุมัติรอรับรถที่บ้านได้นะคะ สอบถามราคาได้นะคะทุกสาขาใกล้บ้านนะคะแล้วก็อาจจะขึ้น add ไลน์ได้นะคะ add เลยนี่หน้าปัดก็เหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าสนใจหรือว่าคุณนะคะเลือกที่อยากจะได้รถนะคะไปไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่นไหนหรือว่าสีไหนนะคะรถก็นะคะค่อนข้างที่จะออกมานะ เยอะมากนะคะ ออกมาแต่ละปีเนี่ยนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยนะคะก็ว่ากันไปค่ะก็เพิ่งออกตัวใหม่อะสีเขียวไปนะ มีตัว สวิตช์กุญแจสีเขียวนะคะนี่เป็นโลโก้สวยนะคะตัวใหม่โลโก้สวยนะ แล้วก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่ด้วยนะคะไม่ใช่ขาวจั๊วะนะนี่จะเป็นตัวเดิมนะคะขาวจั๊วะเลยสีขาวควันบุหรี่เป็นขาวหม่นๆนะคะ ไม่ใช่ขาวใสนะเป็นขาวหม่นๆนะทุกคน ก็เข้ามาชมตัวจริงได้นะคะที่ปรีชาพานิชทุกสาขามารีวิวให้ดูนะคะความแตกต่างของ เวฟ125นะคะเจ้าตัวกุญแจธรรมดาแล้วก็ตัวที่เนี่ยเพิ่มมาใหม่เนี่ยนะคะมีอะไรแตกต่างมีแตกต่าง ตรงนี้เลยนะคะตรงฝาครอบด้านหน้านะ ก็จะเป็นตัวเดิมนะคะทุกคนที่เป็นสีเขียว แล้วก็ตัวใหม่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะบลูก็คือสีน้ำเงินนะที่มีอยู่สาขานี้นะคะฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์นะทุกคนชื่นชอบอยากได้ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ อัปเดตว่ารีวิวเวฟ125ให้ดูนะคะว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างอ๋อเปลี่ยนรีวิวสีขาวนะคะ เจ้าตัวสวิตช์กุญแจธรรมดากับกุญแจอัจฉริยะนะคะยังไงนั้นนะคะลองเข้ามาชมแล้วกันนะคะหรือว่าถ้าอยากจะดูเจ้าตัว Special Edition นะคะ Limited Edition ก็เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ร้านนี่สีบูนะสีขาวไม่ใช่สีขาวบลูก็เป็นสีน้ำเงินสินะเนี่ยน้ำเงินม่วงๆนะคะใครที่ชอบนะนี่ อัปเดตให้ได้ชมในเดือนกันยายนนะคะแล้วก็รีวิวในเจ้าตัวเวฟ125ให้ดูนะคะกับความแตกต่างนะคะสีเดียวกันแต่ก็มีความแตกต่างค่ะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า บางคนหลังนะแตกต่างด้านหน้าก็แตกต่างเหมือนกันสนใจก็เข้ามาได้นะคะที่ปรีชาพานิชทุกสาขา